อยากลองกินอาหารอันนี้แบบหวานหวานที่แนะนำอันไหน อันไหนอร่อยกว่า อันนี้เผือก แล้วก็อยากอันนี้ด้วย อันนี้เท่าไหร่หนุ่ม
ชิ้นละ15ครับ4
15 บาท
10
โอเคเอาวันนี้หนึ่ง แล้วก็เอาสีเขียว
เอาเป็นแพ็คสี่ไหม
สี่ ที่แนะนำเองเลยครับ
เอาทับทิม
ที่เหลือพี่แนะนำเองครับ
ทับทิม
ให้เรา
แล้วก็ข้าวโพด
โอเค วันนี้จะลองกินขนมอันนี้นะครับ โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ยทุกคนเราซื้อขนมอันนี้มาแล้วขนมหวาน โอ้ เราจะเปิดกล้องแล้วก็ลองชิมอันนี้จะรสชาติแบบไหน โอเค Let's go โอ้เขาปิดแล้วเต็มครับทุกคนโอ้ Oh my god ทุกคน look at this โอ้ น่ากินมาก โอเคทุกคนที่หนึ่งเราจะชิมสีแดงนะครับ เฮ้ อันนี้ผมไม่กินมาก่อนนะครับ โอ้อันนี้เป็นทับทิมเหรอ ทุกคนมีทับทิมแล้วก็มะพร้าวหนึ่งสองสาม โอ้ ไปไหนไปไหนไปไหน ทุกคน อันนี้อร่อยมาก แต่ทำไมทำแบบนี้อ่ะ โอ้ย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 อร่อยมาก โอเค ต่อไปจะอันนี้เรียกว่าอะไร
ข้าวโพด อะ
อันนี้สีเขียว
สาคู
ซาบูดานะ
สาคู
ซาคู เราจะชิมซาคูนะครับ ชิมอีกเพราะว่าอร่อย อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย อันนี้เปลือก ทุกคน ทุกคน หลังจากหลายวัน ผมกินได้ อร่อยอร่อยขนมมาก โอเค อันนี้อร่อย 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 ตัวนี้ข้าวโพดนะครับทุกคน โอ้ ทุกคน ขนมอันนี้ ทุกรสชาติอร่อยเลย อันนี้ผมได้อำนาจเวลาผมกินอาหารไทยขนมไทยผมได้อำนาจทุกคน
หกแล้ว หกแล้ว
ฮะ หกแล้วไม่เป็นไรทุกคนตัวนี้เราจะทำอันนี้สีเหลืองนี่สีแดงนิดหน่อย ข้าวโพดนิดหน่อย
กินมั่วแล้ว
เขียวนิดหน่อย ครับอันนี้นิดหน่อย
บ้าบอ
โอเคทุกคนบ๊ายบายอร่อยมากผมจะกินโตแล้วบ๊ายบายทุกคนกลับบ้านเลยไปหากินขนมมานี่ได้เลยนะ
ขนมอะไร
ถ้ายังมีชีวิต
ขนมอะไร
ขนมหวาน
ขนมหวานชื่ออะไร
ชู่ ขนมข้าวโพดขนมทับทิม
เขามีชื่อเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
ตะโก้
ฮะ
ตะโก้
ตะโก้ทุกคนยังมีชีวิตไปหากินขนมมานี่ได้แล้วนะครับถ้าไม่กินโลโกไต เสียใจนะเวลาคนไปสวรรค์จะเสียจะไม่รู้จักจะคนไปสวรรค์จริงเปล่าโอเคบ๊ายบาย